สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่ราชาหมีอย่างตั้งใจ แม้จะมีความแข็งแกร่งของราชาหมีแต่ราชาหมีก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นในป่าใหญ่ชิงโตนอกจากตี้เถียนสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้นำของหมีกรงเล็บทองตอนนี้ตี้เถียนกำลังบอกเขาว่าอย่าทำเป็นเผด็จการ ราชาต้นไม้ตาปีศาจมองไปที่ราชาหมีจากหางตาของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคารพราชาหมีในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้เขาอาจจะอ่อนแอกว่าราชาหมีแต่ทว่าเขาไม่เคยมองว่าราชาหมีเป็นศัตรูคู่ควร คนที่มีพละกำลังแต่ไม่มีสมองจะมีประโยชน์อะไร แม้ว่าตี้เถียนจะตายในการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของเขา ป่าใหญ่ชิงโตก็จะไม่ถูกควบคุมโดยราชาหมี ราชาต้นไม้ตาปีศาจปีจี้และราชาปีศาจแดงสามหัวต่างก็ตกลงกันในเรื่องนี้ เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันของตี้เถียนราชาหมีทำได้เพียงก้มศีรษะลงแต่ทว่ามีความขุ่นเคืองชัดเจนในสายตาของเขา ตี้เถียนหันไปหาหัวยูเฮาและกล่าวว่า เจ้าพักผ่อนข้างทะเลสาบแห่งชีวิตพวกเจ้าที่เหลือสามารถกลับไปที่ดินแดนของเจ้าได้ ปีจี้เริ่มการเตรียมตัว ตกลงปีจี้รับคำอย่างรวดเร็วสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งสี่ที่เหลือทั้งหมดและหัวอยู่เฮามองไปที่ตี้เถียนจากนั้นราวกับว่าร่างกายของเขาไร้น้ำหนักเขาลอยไปยังใจกลางของทะเลสาบแห่งชีวิตสิ่งที่ทำให้หัวอยู่เฮาตกใจคือช่วงเวลาที่ร่างกายของเขาไปถึงใจกลางทะเลสาบร่างกายของเขาก็จางลงและจางลงจนกระทั่งในที่สุดมันก็หายไป หัวอยู่เฮาขัดสมาธิและนั่งลงที่ริมทะเลสาบเขาดึงอาหารบางส่วนจากเครื่องมือวิญญาณประเภทเก็บของของเขาและเริ่มกินมีภาพปรากฏขึ้นในใจของเขาทีละภาพอารมณ์ของเขาจะไม่สงบลงเป็นเวลานานเขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปได้หรือไม่หลังจากเข้าสู่ป่าใหญ่ชิงโตในครั้งนี้แต่มีบางสิ่งที่เขาไม่สามารถทิ้งไว้เบื้องหลังได้ สิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดตอนนี้คือกลับไปที่สำนักเฮาเทียนและพบกับตงเอ๋อดวงตาของเขาดูอ่อนโยนขึ้นเมื่อเขาคิดถึงตงเอ๋อแต่ความคิดในหัวใจของเขาเริ่มแน่วแน่มากขึ้น เขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ หากเขาถูกคุมขังที่นี่อย่างไม่มีกำหนดก็ไม่ต่างจากความตาย แต่ตอนนี้เขาออกไปไม่ได้แล้ว เขาต้องการทำการทดลองกับจิตวิญญาณให้เสร็จ และแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างเมืองซือไหลเคอร์และป่าใหญ่ชิงโต ก่อนที่เขาจะได้จากไป หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เขาสามารถออกไปได้ โดยไม่ต้องกังวลใดๆเลย เขาได้คิดถึงสิ่งต่างๆมากมาย ระหว่างทางกลับ และได้วางแผนสำหรับอนาคตของเขา หัวอยู่เฮาเห็นได้ชัดว่า บางคนจากสถาบันการศึกษาได้เห็นกองทัพปีศาจของเขาแล้ว นั่นคือกองทัพปีศาจแสนตน เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครเห็น บางทีอาจจะไม่มีใครคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นในตอนนี้ แต่เมื่อทุกคนสงบลงล่ะ เพื่อนของเขาจากสำนักถังจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และสถาบันการศึกษาก็สามารถเดาได้เช่นกัน การอัญเชิญปีศาจเป็นความสามารถที่เป็นของวิญญาจารย์ชั่วร้าย เขาตัดสินใจครั้งนั้นโดยไม่คิดอะไรเลย เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่เขาก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการเรียกกองทัพปีศาจที่มีขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถซ่อนความลับของเขาในการมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สามได้อีกต่อไป มันคือเวทมนต์ของเขา เขาต้องการทิ้งบางสิ่งไว้เบื้องหลังให้กับโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถัง ก่อนที่เขาจะจากไป หลังจากนั้นเขาจะมีอย่างอื่นให้ทำมากมาย เขาต้องการไปหาตงเอ๋อและมีอย่างอื่นที่เขาอยากทำมาตลอด อารมณ์และสภาพจิตใจของเขาไม่มั่นคง แต่พลังทางจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามของเขาทำให้เขาสามารถวางแผนอย่างรอบคอบและมีเหตุผล เขามีแผนของตัวเองว่าจะออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างไร และเช่นเดียวกับที่เขาพูดกับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งห้า มีเพียงผลประโยชน์นิรันดร์ในโลกนี้ ภายใต้ข้ออ้างว่ามีผลประโยชน์เพียงพอ การออกจากที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หัวอยู่ห้าวนั่งลงพร้อมกับทำสมาธิและเริ่มส่งพลังวิญญาณเพื่อช่วยให้เขาฟื้นตัว เขาเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งห้าตัว และความกดดันที่เขาต้องรับจากตี้เถียนเหนือเมืองซือไหลเคอร์ก่อนหน้านี้ทำให้พลังงานของเขาหมดไปมาก แม้แต่ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่พลังชีวิตที่น่าเกรงขามของเขาหมายความว่าบาดแผลเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาเสียหายจริงๆ พลังวิญญาณไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา ในขณะที่ดวงตาแนวตั้งสีกุหลาบทอง ค่อยๆโผล่ออกมาจากด้านหลังของเขา แสงที่คล้ายกับรูปแบบของดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงและยิบระยับอยู่รอบๆดวงตาในแนวตั้งนี้ และทุกอย่างก็ดูแปลกมาก เมื่อคลื่นจิตวิญญาณอ่อนโยนแผ่ขยายออกไปด้านนอก จากร่างกายของหัวอยู่เฮา น้ำแห่งชีวิตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขากระเพื่อมเล็กน้อยเพราะคลื่นจิตวิญญาณที่มาจากร่างกายของเขา หัวอยู่เฮารู้สึกว่าความแข็งแกร่งจากชีวิตทองคำของเขานั้นโลภมากและมันต้องการดูดซับพลังงานชีวิตของน้ำแห่งชีวิต แต่เขาบังคับมันไว้แน่นอนว่าเขาต้องการเพิ่มพลังงานชีวิตของตัวเองแต่น้ำแห่งชีวิตนี้เป็นส่วนหนึ่งของแกนกลางของป่าใหญ่ชิงโตและมีพลังงานชีวิตมหาศาลซึ่งมีปริมาตรมากกว่า มีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตและชีวิตทองคำของเขามากถ้าเขากล้าดูดซับพลังชีวิตของน้ำแห่งชีวิตในเวลาเช่นนี้เขาจะเขย่าป่าใหญ่ชิงโตที่รากของมัน ตี้เถียนจะไม่มีวันปล่อยให้เขาหนีไปได้ถ้าเขาทำอย่างนั้น หลังจากที่หัวอยู่เห้าออกจากป่าปีศาจเขาก็รีบดูดซับวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดของเขาและเดินทางไปยังจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ทันที เขาฉลาดพอที่จะไม่แจ้งสำนักกายาโดยตรงแต่เขาไปหาเจ้าหญิงเว่ยนาของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ และกลับไปที่เมืองซือไหลเคอร์โดยเร็วที่สุดหลังจากส่งข้อมูลนั้นให้เธอ เขาใช้กำลังเต็มที่เพื่อปลดปล่อยคาถาอาคมและเรียกกองทัพปีศาจออกมาหลังจากนั้น ตอนนี้เขาใช้เวลาในการหยุดและหายใจในที่สุดในเวลาเดียวกันเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาหลังจากที่เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ หัวเยียวเฮา รู้สึกราวกับว่าเขาอ่อนแอราวกับลูกแกะที่ถูกฆ่าเมื่อเขาต่อสู้กับผู้ทรงพลังเช่นตี้เถียนผู้ซึ่งแข็งแกร่งกว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแต่ตอนนี้เขาสงบแล้วและจดจ่อกับการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาตอนนี้เขาเท่านั้นที่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเขา พลังวิญญาณที่ไหลผ่านร่างกายของเขาได้กลายเป็นสีม่วงอมทองที่อ่อนโยนเขาเข้าใจว่าพลังวิญญาณของเขาไม่ได้พัฒนาด้วยตัวมันเอง พลังวิญญาณของเขาเปลี่ยนไปในเชิงคุณภาพหลังจากที่ชิวเอ๋อสังเวยตัวเองให้เขา ในเวลาเดียวกันหัวเยียวเฮารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหลังจากที่เขาล้อมรวมกับความแข็งแกร่งของชิวเอ๋อหลังจากการเสียสละของเธอร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นทวีคูณชิวเอ๋อเป็นสิงโตทองคำสามตาและเธอก็หนาแน่นด้วยเลือดที่สืบเชื้อสายมาจากมังกรทองมิฉะนั้นเธอไม่อาจเสแสร้งทำเป็นว่าเธอมีมังกรทองเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอตอนนี้ความแข็งแกร่งของมังกรทองของเธอได้ประสานเข้ากับพลังวิญญาณของหัวอยู่ห้าวอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา เมื่อเทียบกับสิ่งนั้นวิวัฒนาการของพลังวิญญาณของเขาเป็นเรื่องรองและการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาได้สร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความก้าวหน้าในอนาคตของหัวอยู่ห้าวอย่างไม่ต้องสงสัย พลังวิญญาณไม่ใช่สิ่งเดียวที่ยับยั้งวิญญาจารย์หลังจากที่พวกเขากลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ร่างกายของพวกเขาก็เป็นปัจจัยจำกัดเช่นกัน พลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่มากเกินไป เรียกร้องจากร่างกายของวิญญาจารย์มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวิญญาณพรหมยุทธ์จำนวนมากจึงอดกลั้นอัตราการเติบโตของพลังวิญญาณของพวกเขาในขณะที่พวกเขาใช้วิธีการทุกประเภทเพื่อฝึกฝนร่างกายของพวกเขาและเฉพาะเมื่อร่างกายของพวกเขามีระดับความแข็งแกร่งที่สูงขึ้นพวกเขากล้าที่จะลองเพิ่มพลังวิญญาณของพวกเขาไปอีกระดับหนึ่ง เมื่อวิญญาจารย์กลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์พวกเขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าวในเกือบทุกระดับของพลังวิญญาณนี่ยังหมายความว่าในช่วงสุดท้ายของความก้าวหน้าของวิญญาจารย์ร่างกายของวิญญาจารย์กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จำกัดการพัฒนาของพวกเขา หัวโยเฮาครอบครองพลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่มอบให้แก่เขาโดยชีวิตทองคำของเขา นอกเหนือจากความแข็งแกร่งของมังกรทองที่หวังชิวเอ๋อมอบให้เขาแล้วหมายความว่าเขาจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับร่างกายของเขาอย่างน้อยก่อนที่เขาจะกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของพลังวิญญาณของเขาเขาพึ่งพาการผสมผสานของเขากับหวังชิวเอ๋อและแม้กระทั่งฆ่าตาปีศาจทรราชหนึ่งแสนปีแม้ว่าท่าที่เหนือกว่าของเขาจะตัดสินผลลัพธ์ของการต่อสู้แต่พลังทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาก็แข็งแกร่งอย่างน่ากลัว จนเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับชัยชนะของเขา เขาดูดซับวงแหวนวิญญาณสองวงภายในระยะเวลาอันสั้นและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งในทวีปนอกจากนี้ เขายังรู้สึกได้ว่าเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นเขาได้รวบรวมและเข้าใจความสามารถส่วนตัวของเขามากขึ้น ในช่วงสามเดือนที่เขาใช้เวลาในการฝึกฝนแบบปิดเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจเหล่านี้จะช่วยให้เขาเติบโตเร็วขึ้น ตงเอ๋อกำลังหลับสนิทและชิวเอ๋อสังเวยตัวให้เขาและเหตุการณ์ทั้งสองก็ทำให้เขาใจสลายแต่เขาแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆในวัยเดียวกันและหลังจากที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุดทะลุเจ็ดวงแหวน ข้อจำกัดเริ่มต้นของพวกเขาจะหายไปอย่างรวดเร็ว พรสวรรค์และศักยภาพของเขาจะค่อยๆเปิดเผยในอนาคต หัวยงเฮาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาสั้นๆก่อนที่เขาจะเข้าสู่การทำสมาธิอย่างช้าๆเขาฟื้นความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจอย่างรวดเร็วท่ามกลางพลังงานชีวิตที่หนาแน่นที่ปล่อยออกมาจากน้ำแห่งชีวิต วันหนึ่งผ่านไป ก่อนที่เขาจะตื่นจากการทำสมาธิเขาลืมตาขึ้นและรู้สึกกระปี้กระเป๋าและกระฉับกระเฉงเต็มที่เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและพลังชีวิตอันหนาทึบก็ไหลเข้าทางจมูกของเขา เขารู้สึกสบายจนแทบจะคาง หัวอยู่เฮาเริ่มเข้าใจว่าทำไมตี้เถียนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงแปดครั้งและกลายเป็นราชาของสัตว์วิญญาณด้วยการฝึกฝนมากกว่า แปดแสน ปีบางทีราชามังกรดำดวงตาสีทองอาจไม่ได้มีชีวิตอยู่มา แปดแสน ปีแล้วแต่เขาอาศัยอยู่ในที่ที่พลังงานชีวิตหนาแน่นมากและเขายังคงมีสัตว์จักรพรรดิมงคลและหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาท่ามกลางพลังงานภายนอกอื่นๆมันคงแปลกถ้าเขาไม่พัฒนา กลิ่นหอมจางๆลอยมาจากด้านหน้าของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัว และเห็นผลไม้สีเขียวหลายอันซ้อนกันอยู่ข้างหน้าเขา สิ่งเหล่านี้คือ ผลไม้สีเขียวเหล่านี้มีลักษณะเป็นทรงกลมและมีจุดสีทองขนาดเล็กกระทัดรัดบนพื้นผิวกลิ่นหนาๆอบอวลอยู่รอบตัวพวกเขาและพวกเขามีเสน่ห์มาก หัวอยู่เฮามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และเขามีความรู้มากเขาประหลาดใจชั่วครู่ก่อนจะระบุผลไม้เหล่านี้ได้ในทันที เหล่านี้เป็นผลไม้หยกทองคำซึ่งถือว่าหายากมากและแปลกใหม่ ผลไม้หยกทองคำเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มพลังร่างกายและพลังวิญญาณของวิญญาจารย์ พวกมันเป็นสมบัติอย่างแท้จริงเนื่องจากมีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการมากสำหรับวิญญาจารย์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตี้เถียนได้สั่งให้สัตว์วิญญาณส่งผลไม้เหล่านี้ให้เขา หัวอยู่เห้าไม่ได้สุภาพเลยในขณะที่เขาหยิบขึ้นมาหนึ่งอันแล้วกลืนมันเข้าไปด้วยการกัดเพียงไม่กี่คำ ผลไม้ไม่ค่อยอร่อยเนื้อหนึบชุ่มไปด้วยน้ำผลไม้และไม่หวานกับมีรสขมแต่หัวอยู่เห้าไม่กล้าที่จะเสียของดีๆแม้แต่นิดเดียวและเขาก็กินเปลือกนอกของผลไม้ด้วยเขาไม่โลภมากและหยุดหลังจากกินเข้าไป ผลของผลไม้หยกทองคำมีศักยภาพมากและเขาจะไม่สามารถดูดซับได้มากกว่านี้แม้ว่าเขาจะกินมันเข้าไปหนึ่งผลก็เพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้ หลังจากนั้นครู่หนึ่งกระแสน้ำที่อ่อนโยนและอบอุ่นก็เริ่มแพร่กระจายจากลำไส้ของเขาไปยังทุกมุมของร่างกายพลังวิญญาณภายในจุดตันเถียนของเขามีชีวิตชีวามากขึ้นและหัวยูเห้าก็ไม่ต้องเปิดใช้งานในขณะที่พวกมันเดินตามอย่างเป็นธรรมชาติและหมุนเวียนไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยเคล็ดวิชากำลังภายในเฉียนเทียนของเขา หัวยูเห้า มีวงแหวนวิญญาณเจ็ดวงและรสชาติของผลไม้หยกทองคำนี้ไม่น่าประทับใจนักแต่ทว่าผลไม้นี้มีคุณค่าทางโภชนาการมากและเมื่อเสริมการทำสมาธิในช่วงวันที่ผ่านมา จิตใจและร่างกายของเขาก็เข้าสู่สภาวะสูงสุดในทันที หัวอยู่เห้าก้าวออกมาในขณะที่ชั้นของแสงสีทองจางๆส่องมาที่เขา เขาชกหมัดออกช้าๆและร่างกายของเขาก็กลายเป็นสีทองอร่ามในทันที พลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณล้อมรวมเข้าด้วยกันทันที และดวงตาแนวตั้งสีกุหลาบทองนั้นก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาอย่างเป็นธรรมชาติ เขาเพียงแค่จดจ่อกับหมัดนี้แต่หัวอยู่เห้าค้นพบด้วยความประหลาดใจว่าความแข็งแกร่งของหมัดนี้เทียบได้กับพลังของกำปั้นแห่งความทรงจำของเขาแสงสีทองฉายแสงและไม่กระจายราวกับว่าวังวนสีทองกำลังกลืนกินทุกอย่างภายในระยะสิบเมตรจากหมัดของเขาการผสมผสานที่ไร้รอยต่อระหว่างพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณทำให้เกิดความสามารถใหม่ทั้งหมดหัวอยู่เห้า ถอนหายใจด้วยความชื่นชมภายใน อย่างที่อาจารย์พูดในตอนนั้นนี่คือความรู้สึกของการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิที่สมบูรณ์แบบที่ซึ่งพลังทางจิตวิญญาณและพลังวิญญาณถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อเขาไม่ได้หยุดในขณะที่เขายังคงคิดเขาใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายและเทคนิคกำปั้นพื้นฐานของสำนักถังในเวลาเดียวกัน การเคลื่อนไหวของเขาช้ามากเขาหยุดเกือบทุกครั้งที่ชกและเขาจดจ่ออยู่กับความเข้าใจและสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขา หัวอยู่เฮาได้รับความเข้าใจที่ดีขึ้นในความสามารถของเขาเองหลังจากทุกการเคลื่อนไหว แต่เขาระมัดระวังอย่างมากตลอดกระบวนการทั้งหมด เขาอาศัยพลังจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามเพื่อควบคุมพลังโจมตีของเขาอย่างชำนาญเพื่อที่เขาจะได้ไม่ทำร้ายต้นไม้รอบๆตัวเขา การเคลื่อนไหวของเขาเริ่มเร็วขึ้นอย่างช้าๆ แต่แสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากหมัดแต่ละครั้งก็เล็กลงและเล็กลง ในขั้นต้นแสงสีทองทอดยาวไปถึงสิบกว่าเมตรแต่ค่อยๆลดลงเหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรและต่อมาเป็น ห้าถึงหก เมตรเมื่อร่างกายของเขากลายเป็นเหมือนภาพลวงตาที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแสงจากหมัดของเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์และแม้แต่คลื่นจากพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขาก็หายไป เงาเริ่มแผ่ออกไปด้านหลังของเขาแต่เงานั้นไม่ใช่ภาพติดตาของเขาแต่เป็นเทพธิดาแห่งแสงเทพธิดาแห่งแสงเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกับที่เขาทำแต่ทว่าเธอถูกสะท้อนออกมาจากร่างกายของเขาดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงเหมือนดูกำลังเคลื่อนไหวไปด้วยกันราวกับว่าพวกเขากำลังเต้นรำอยู่ริมทะเลสาบหัวอยู่เฮาฝึกฝนเทคนิคหมัดชุดนี้เป็นเวลาสองชั่วโมงเมื่อเขาดึงหมัดออกและยืนตัวตรงเทพธิดาแห่งแสงก็ปรากฏตัวยืนอยู่ตรงหน้าเขาและไม่สลายไปในขณะที่เธอทำสิ่งเดียวกัน แสงสีทองหนาแน่นค่อยๆเพิ่มขึ้นรอบๆหัวอยู่เฮาและเปลี่ยนเป็นเกลียวเหนือศีรษะของเขาขณะที่พวกมันขยายออกจากเขาทีละอัน สองชั่วโมงที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพสำหรับหัวอยู่เฮา เขาซึมซับผลลัพธ์ของผลไม้หยกทองคำอย่างสมบูรณ์และเขาใช้เวลาสองชั่วโมงที่ผ่านมาในการปรับปรุงและทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาที่วงแหวนวิญญาณใหม่สองวงของเขาได้สร้างขึ้นในที่สุดซึ่งเข้ากับความแข็งแกร่งของการเป็นมหาปราชญ์วิญญาณอย่างแท้จริง เทคนิคการใช้หมัดที่น่าประทับใจ เสียงธรรมดาดังขึ้นและหัวอยู่เฮาก็ส่ายหัวไปรอบๆและจ้องมองไปไกล เขาเป็นคนเดียวที่อยู่ริมทะเลสาบก่อนหน้านี้แต่มีคนอื่นอยู่ที่นั่นในขณะนี้นั่นคือตี้เถียนที่สวมชุดดำใช่หรือไม่ ตี้เถียนอยู่ในร่างมนุษย์ของเขาเขาจ้องไปที่หัวอยู่เฮาและดวงตาของเขาไหลไปมาด้วยความยินยอมเล็กน้อย หัวอยู่เฮาโค้งคำนับอย่างละเอียดในทิศทางของเขาและพูดว่าท่านประจบข้าข้าเหมือนแสงหิ่งห้อยที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้อาวุโสตี้เถียนยิ้มอย่างชัดแจ้งตอนนี้เขาดูเหมือนชายสูงอายุที่อบอุ่นในขณะที่เขาพูดว่าไม่เจ้าโดดเด่นพอแล้วเจ้าน่าจะอายุไม่เกินยี่สิบปีหรืออายุมากกว่ายี่สิบปีสักหน่อยไม่น่าแปลกใจเลยที่สัตว์จักรพรรดิมงคลชอบเจ้าเจ้ามีคุณสมบัติพิเศษมากมายที่มนุษย์คนอื่นไม่มี เจ้ายังสามารถรักษาความสงบในสถานที่อันตรายเช่นนี้และเจ้าสามารถบรรลุสมาธิร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าจึงถือว่าโดดเด่นมากด้วยเหตุนี้หัวอยู่เฮาไม่ได้พูดอะไร เขาไม่รู้ว่าจะสนทนาต่อจากอสูรเทพอย่างไร และชุดของเทคนิคหมัดที่เขาเพิ่งแสดงก็เกิดขึ้นเพราะเขารู้สึกเช่นนั้นเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ